We just got off the phone with her primary care physician, and she said in order for the
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้านิด กับลุงเนาะ พากันมาที่เช็คอินที่ Central Care นะคะ เพราะว่าพากันมา มาเอ็กซเรย์ป้านิด ตอนนี้ก็นั่งรอหมอเรียกตัวเข้าไปเอ็กซเรย์ค่ะ ผลการเอ็กซเรย์ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาที่ Center Care นี่ไม่ไม่นานนะคะ Central Care คือมันเป็นคลินิกนะที่นี่เขาเรียกว่า Central Care แต่ว่าเปิดทุกวันค่ะเพื่อนๆ ผลเอ็กซเรย์นะคะ คือกล้ามเนื้อด้านหลังซีกขวาของป้านิดเนี่ย เขาบอกว่าตรงตรงตรงเอวด้านล่างอะนะคะ ตรงรอยต่อระหว่างเอวกับสะโพก คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะกล้ามเนื้ออักเสบค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันกระทบแรงนะ กระทบกับ กับไอ้ที่เก็บสายสายยางฉีดน้ำอะนะ แล้วก็ แขนของป้านิดเนี่ย คือมันคือป้านิดตอนล้มลงนะ จะเอาข้างขวาลงใช่ไหม แล้วป้านิดเอาแขนข้างขวา เอาข้อมือนะคะ กระทบกับพื้นแล้วก็แก้มเนี่ยก็กระทบกับพื้นพร้อมกันด้วยนะคะ มันก็เลยข้อมือหมอบอกว่า มันเป็นรอยร้าวนิดๆนึงค่ะ แต่ไม่ถึงกับแยกออกเยอะนะ เขาก็เลยให้ให้ปลอกแขนมา <laughs> ให้ปลอกแขนมาเพื่อที่จะ ไม่ให้เราเคลื่อนไหวข้อมือมากเกินไปนะ เพื่อที่จะให้อาการมันดีขึ้นเร็ว อย่างเร็วสุดก็ประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์ค่ะเพื่อนๆ คุณหมอบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ให้ยาแก้ปวดมาด้วย ให้ยาแก้ปวดให้ยาทามาด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็ นี่คือผลของการ ที่เราประมาทเลินเล่อกับเพื่อนๆ คือจริงๆป้าป้านิดจะจะเป็นคนที่ระมัดระวังมากๆ แต่ว่ามันช่วงเวลาแวบหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆ แวบหนึ่งคือ เราไม่ทันตั้งตัวเลยนะ แวบหนึ่งเนี่ยเนี่ยแหละ มันเกิดจากความประมาทของเรานั่นเองนะคะ ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปป้านิดนะคะ ก็ขออย่าให้เพื่อนๆได้ ได้ได้เจอเหตุการณ์แบบป้านิดเลย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดอุบัติเหตุ ปลอดเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆท่านนะคะ อ่า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจป้านิดค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้านิดต้องลาไปก่อนค่ะ อ้อลืมบอกไปว่า อพอไปที่คลินิกนะคะ คุณหมอก็จะให้ใบสั่งยามาเนาะ แล้วก็ไปรับยาอีกที่อื่นนะคะ ไปรับยาที่ เหมือนกับเป็นร้านร้านขายยาว่าว่าเถอะไป <laughs> เป็นร้านขายยาของของที่อเมริกานะ คือจะมีร้าน ซี วี เอส แล้วก็ Walgreens เนาะมีสองมีสองที่เนี่ยที่เราสามารถรับยาได้อ๋อแล้วก็ Publix ด้วยค่ะเพื่อนๆ Publix บางแห่งนี้เขาจะเปิดเป็นร้านขายยาเล็กๆให้ เราก็สามารถไปรับที่นั่นได้ ก็แล้วแต่ความสะดวกของ ของ ของเราอะนะคะ ว่าเราสามารถที่จะไปรับใกล้บ้านได้ที่ไหนนะ ของป้านิดก็รับที่ ซี วี เอส ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านไม่ไกลก็ประมาณสัก สองสาม นาทีขับรถเนาะ เนี่ยค่ะที่นี่ ค่าใช้จ่ายฮัน do you know how how much it costs?
Twenty-five dollars.
Just twenty-five dollars. อ๋อค่าค่าไป ค่าเข้าไปที่คลินิกเนาะไปรักษาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญค่ะเพื่อนๆ นอกจากนั้นเราก็สามารถของของประกันเราก็จ่ายได้นะคะ ประกันสุขภาพเราก็จ่ายได้เนาะเราแค่จ่ายเพิ่มไป ยี่สิบห้า เหรียญเท่านั้นนะคะ ที่ที่ ที่แปลกของป้านิดคือตั้งแต่ย้ายมาอยู่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยป้านิดแปลกตรงที่ คือเราไปหาหมออีกที่นึงเนาะ แล้วก็ไปรับยาอีกที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆคือไม่ได้ไม่ได้ในไม่ได้อยู่ในในใน ในอาคารเดียวกันนะ คือเขาจะกระจายการทำงานอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ พูดถึง มันสะดวกไหม ถ้ามองได้มันก็มองได้สองแง่ค่ะเพื่อนๆคือสะดวก สำหรับคนที่ลึกคือไม่ต้องรอคือไม่ต้องใช้เวลานาน ในการรอที่ที่ที่คลินิกนะเราก็สามารถไปรับอีกที่หนึ่งได้อันนี้ก็เป็นการสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนไม่สะดวกก็คือมันเสียเวลาขับรถจากอีกที่หนึ่งไปที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อเราเหมือนกับเราขับรถไปที่บ้านเพราะว่าไอ้ ร้านขายยาก็อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านเราใช่ไหมเราก็เสียเวลานิดนึงไปไปรับยาที่นั่นนะแต่ว่ากว่าจะรับยาได้นี่ก็ต้องใช้เวลาในการสั่งจ่ายยาของเขาอีกประมาณสัก ชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็รับได้ค่อยรับได้เนาะ อ่า ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ